ดวกตอบหนูก็ว่าไม่
ไปเลย
ค่ะ
พร้อมตอบแค่นั้นแหละลูก
แต่ ตอบได้เขาตอบได้เลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ตัวแม่เปิด
เปิดสีค่ะ
ที่ถามเลยเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเราอะไรยังไงบ้าง
กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหนูเล่าให้หน่อย
อ๋อ ค่ะเรื่องราววันนั้นหนูก็ได้ไปเที่ยวสงกรานต์กับรุ่นพี่แล้วก็เพื่อนๆค่ะแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหนูกำลังจะเดินไปที่โต๊ะของเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งแล้วระหว่างเดินไปคนมันแน่นมากมันไม่สามารถเดินได้เลยค่ะมันแบบมันแออัดมากหนูแล้วหนูบังเอิญไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งอยู่โต๊ะตรงแบบริมทางเดินหนูก็เลยขอเขาอยู่โต๊ะด้วยแป๊บหนึ่งเพราะว่าหนูเดินไม่ได้จริงๆหนูก็เลยขออยู่ด้วยแต่หนูก็ไปกับเพื่อนด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรค่ะแล้วอยู่แป๊บเดียวเองแล้วก็ออกมาค่ะ
คือขออยู่คือไม่ได้อยู่ถาวรเพื่อจะเล่นน้ำด้วยใช่ไหมครับขอแค่แบบยืนรอแป๊บนึงเพื่อ
ไม่ได้เป็นการ
ใช่
ให้คนแบบ
แชร์โต๊ะ
ค่ะคือ
ไม่ได้เป็นการแชร์โต๊ะอย่างที่เขาฝ่ายเขาบอก
อีกฝั่งหนึ่งบอกมา
ค่ะก็อยู่แป๊บเดียวอะค่ะ
แล้ว
ค่ะ
มีสนทนากันนานไหมคะตอนระหว่างกันที่อยู่โต๊ะอะค่ะ
ในขณะที่อยู่ มีพูดคุยอะไรกันบ้างไหมทักทายกันไหม
ก็ ทักทายกันปกติค่ะไม่ได้คุยอะไรกันมากค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้หนูรู้จักไหมว่าเขา
เออ
เป็นคนนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเหมือนรู้ไหมว่าเขาคือคนนั้น
รู้ไหมว่าออกัสเป็นเพื่อนกับ
เออ
กันสมัย
อ๋อ ก็เคยรู้มาบ้างค่ะแต่ไม่ได้รู้ detail
ไม่ได้รู้ detail ว่าเขาเป็นอะไรยังไงมาก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดี
เออเป็นเรื่อง
ฝ่ายถึงได้โพสต์ออกมาประมาณตอน
เอาเรื่อง3 ปีกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเจอเหตุการณ์อันนี้
อ๋อคือหนู
ตัวเขาเป็นการ
ก็ไม่แน่ใจค่ะเพราะหนูก็เล่าเหตุการณ์แบบที่หนูเล่าให้พี่ๆฟังหนูก็เล่าให้เขาฟังแบบนั้นไปค่ะ
อ๋อ
แล้วหนูก็ได้เห็นข่าวที่เขาโพสต์ลงมาพร้อมทุกๆคนเลยค่ะหนูก็
อ๋อแสดงว่ามารู้ทีตอนเช้า
ใช่หนูไม่ได้รู้มาก่อนค่ะ
ตกใจไหม ที่เห็นพี่กันสมัย
แล้วพอมันเกิดการโพสต์อย่างนั้นมาเราได้โทรไปคุยกับเขาไหมหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืหนูก็ได้อัปเดตข่าวกับเขาอยู่บ้างค่ะแต่ก็ไม่ได้ถามอะไรมากค่ะ
แล้วหนูได้ถามไหมว่าสิ่งที่เขาโพสต์มันเกิดอะไรกับพี่หรอเมื่อ3 ปีแล้ว กับเรื่องอันเนี้ยเพราะว่าเขาพูดเหมือนประมาณว่า ในเหตุการณ์นั้นนะมันมีการเหมือนไปคุยหรือสนทนาการอะไรอย่างเงี้ยมันทำก็เลยทำให้อีกฝ่ายเขาดูแบบคนนี้ยังเหมือนเดิมอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหนูก็
มันมีทำนองแบบนั้นไหมสำหรับตัวหนู
ไม่แน่ใจค่ะเห็นเขาก็บอกว่าเพราะว่าเขาออกจากค่ายเก่าของเขาแล้วแล้วตอนนี้เขาเป็นอิสระด้วยแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่าใช่เพราะหนูหรือเปล่า ค่ะ
จะ
เราตกใจไหมที่มันเป็นอยู่ๆมันเป็นข่าวค่อนข้างใหญ่
เออเป็นข่าวใหญ่ว่า
อ๋อ
เลย
ก็ตกใจนิดหน่อยค่ะก็เลยได้มีการถามพี่เขาบ้างค่ะ
อ่า
แล้วพี่เขาคำตอบว่ายังไง
แล้วพี่เขาว่าไงพี่เขาตอบ
พี่เขาตอบมาว่าอะไร
พี่เขาตอบมาว่าตอนที่หนูไปถามว่าเกิดพอเกิดเป็นข่าวขึ้นมา
ที่เราคุยเพราะว่าเรื่องมันดูใหญ่โตบานปลายอ่ะ
อ๋อพี่เขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เขาลงไปค่ะที่เรื่องเมื่อ3-4ปีที่แล้วให้หนูฟังค่ะ
อืม
ค่ะหนูก็ได้
แล้วมันโยงมายังเรื่องของหนูได้ยังไงอันนี้คืองงไหมอะ
อ๋ คือแฟนคลับน่าจะคิดว่าเป็นจุดเกิดเหตุที่หนูไปร่วมโต๊ะพี่เขาแต่จริงๆมันไม่ได้มีอะไรอะค่ะ
เอฟเฟกต์กับข่าวครั้งนี้ที่มันเกิดขึ้น
กับเราเป็นยังไง
มันส่งผล
เราเป็น
บ้าง
อะไรกับเราบ้าง
ไงบ้าง
ก็
หมายถึงมันส่งผลกับเรายังไงบ้าง
ส่งผลอะไรกับเราบ้าง
พอทุกคนอยากรู้ว่า
สภาพจิตใจหนูหรือเปล่าหรือว่างานหรืออะไรบ้าง
ใจเรา หรือโดนกระทบอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยจากข่าวครั้งเนี้ย
อ๋ อ ค่ะจากที่หนูอ่านคอมเมนต์หนูก็รู้สึกว่าบางเรื่องมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงหนูก็เลยไม่ได้อะไรมากค่ะ
อืม
แล้วคือล่าสุดกับตัวพี่กันเองเป็นยังไงบ้างคะล่าสุดที่เขาบอกว่าอยากคือจะหยุดอยากรู้ว่ามันมีที่เขาได้ออกมาพูดแล้วพอเขาออกมาพูดเสร็จปุ๊บพี่กันก็ได้โพสต์ว่าวงการมายา แล้วก็ชี้แจงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นว่าเหมือนมันสวนทางกันอะไรอย่างเงี้ยตัวหนูได้คุยยังไงบ้างว่า
อ๋อ
พี่เขาอยากจะหยุดตรงนี้ไหมหรือว่าอยากขอโทษจบเพราะว่าพี่เขาไปก่อนนั้นเนี่ยพี่เขาเขียนว่าถ้าเกิดคนนั้นออกมาขอโทษก็คือจะจบเลย
อ๋อเรื่องนี้หนูก็ไม่ได้ไม่รู้อะค่ะหนูรู้แค่นี้ใช่
อันในส่วนตัวของเราเราอยากจะชี้แจงอะไรคนที่แบบว่ายังเข้าใจผิดในตัวเราอยู่หรือว่ายังแบบเสพข่าวไม่
เออ คิดว่าเราเป็นต้นเหตุเป็นสาเหตุอะไรอย่างเงี้ย่
เออ ใช
อ๋อหนูก็อยากจะบอกว่าหนูก็บริสุทธิ์ใจจริงๆเพราะว่าหนูก็ไม่ได้คิดอะไรหนูก็แค่เห็นว่ามันเดินไปไม่ได้หนูก็เลยขอร่วมจอยแล้วในโต๊ะนั้นหนูมีพี่คนหนึ่งที่หนูรู้จักอยู่แล้วหนูก็เลยขอร่วมด้วยอยู่แป๊บหนึ่งค่ะก็หนูก็
อย่างเรารู้สึกไงหลายคนตัดสินกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
บริสุทธิ์
อืม
จากตัวอักษรวันนี้เราเสียใจไหมทั้งที่ยังไม่ได้ฟังจากเราพูด
ก็มีเสียใจนิดหน่อยค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยอ่านคอมเมนต์แย่ๆแบบนี้ค่ะมันก็กระทบนิดหน่อยค่ะ
อืม วันนี้สบายใจขึ้นไหมที่เราได้พูดในสิ่งที่แบบว่าเออ
ในมุมของเรา
อ๋อ ก็สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะที่ออกมาเคลียร์ข่าวนี้เพราะว่าคนก็พยายามหาว่าหนูคือใครผู้หญิงคนนั้นคือใครหนูก็อยากจะออกมาพูดว่ามันไม่ได้มีอะไรจริงๆค่ะ
ไม่งั้นสุดท้ายเลยยืนยันว่าเราไม่ได้รู้จักกับพี่ออกัสเป็นการส่วนตัวไม่ได้มี contact อะไร
อ๋อไม่มีเลยค่ะจบแค่ตรงนั้นค่ะแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดเลยค่ะ
โอเค
จ้าเลิศ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
แค่นี้แหละถอยหลัง
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยว insert ก่อน
นิดนึงลูกถ่ายรูป โอเคค่ะ